สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ก็มีข้าวผัดให้กินนะ FC ยายทำข้าวผัดนะคะ วันนี้ข้าวผัดใส่ไข่นะคะ ใส่ หัวเชไอหัวแครอทแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็แตงกวารอบจานนะคะน่ากินแล้วก็ พริกมะนาวนะคะ นี่นะพริกมะนาวนะคะน่ากินมาก ยายจัดจานได้สวยไหมคะ ถ้ากัดทำจานได้สวยกดหนึ่งนะคะ FC นะคะ มากินด้วยกันเด้อจ้าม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 ากินแซ่บๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยจ้า เสร็จแล้วนะคะ FC เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากินได้เลยนะคะ มากินข้าวเด้อ ได้เวลากินแล้วนะคะ FC นะคะ โอ้ยแซ่บแล้ว มีพริกน้ำปลาให้ด้วยนะคะ นี่พริกน้ำปลาใส่มะนาวนะคะ FC พริกน้ำปลามะนาวนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะนี่ เมื่อกี้เอาไปให้หลานชายแล้วเลยเอาไปให้เหลนไม่เหลนไม่ใช่หลาน เอาไปให้เหลนแล้วเหลนน้องโปรแกรมนะคะ ไปให้แล้ว น่ากินไหมคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ข้าวจานนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปแคปเอาที่หลัง น่าทานมากค่ะ มากินได้เลยนะคะ เชิญทุกคนค่ะเซินแซ่บ พี่น้อง พริกน้ำปลาก็น่ากินนะคะ ทำเองนะใส่มะนาวลูกครึ่งเกือบลูกแหละ เหลือนิดเดียวก็หมดลูก มีน้ำหนึ่งแก้วนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโหบ่ได้เฮ็ดเด้อ ว่าฝนมันตกยายก็เลยบ่ได้เก็บมื้อเช้าตื่นมาฝนก็ตกแสะแสะแสะก็เลยบ่เก็บ มากินข้าวได้เวลากินแล้ว เอาไปให้หลานแล้วก็เหลืออยู่เอาให้น้องสแตมอีกน้องสแตม ยายเป็นคนชอบแตงกวามากเลย ยายก็เลยใส่แตงกวาซะเยอะเลยนะคะ FC 4 ลูกด้วยกันนะคะ เป็นคนชอบมากๆเลย เขาบอกว่ากินแตงกวาแล้วมีประโยชน์ พอดี ไม่จืดไม่จาง ตอนแรกยายคิดว่ามันจาง พอยายกินน้ำลงไปถึงรู้ว่ามันพอดี แต่ว่าใส่มะนาวไอ้นี่มาก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีมะนาว อร่อยมาก เพิ่มรสชาติขึ้นมาอีก เดี๋ยวจะบอก FC นิดนึง ว่ายายสมรทำไมไม่ขึ้นปกกินข้าว ทำไมอาปู่มาขึ้น เดี๋ยวจะบอกเหตุผล เพราะว่ายายเข้าไปดูไลฟ์สดเสือพาไป เห็นปกสวยนะเห็นเขาสององค์ปู่งามมากสง่ามาก ยายก็เลยมาขึ้นปก ไม่มีอะไรหรอก ก็เลยไม่ได้จานข้าวขึ้นปก เพราะว่า ก่อนยายจะขึ้นไลฟ์อ่ะ ยายไปดูช่องนู้นช่องนี้เขาไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม พอดีเข้าไปเจอช่องเสือ กำลังส่ององค์ปู่อยู่งดงามมาก วิวสวย บรรยากาศดีดี ยายก็เลย กดเอาพระปู่มาขึ้นปกให้ดู สวยงามมาก กล้องเขาสวย เขากำลังโปรโมทกล้องเขา ยายก็เลยกดเอาภาพนั้นมา เดี๋ยวจะว่า เอ๊ะ ยายสมรกินข้าวทำไมภาพปู่ขึ้นปก ยายเห็นหลวงปู่สง่างาม ยายก็เลยมาขึ้น ไม่มีเจตนาอื่น ตอนแรกยายจะเอาปกข้าวยายนี่แหละขึ้น แต่บังเอิญยายเข้าไปดูไลฟ์สดเขา ปู่ทำไมงามจังเด่นสง่า สง่ามาก ยายก็เอามาขึ้นปกดีกว่า มันขัดกันกับกินข้าวปกปู่ แต่ก็ไม่เป็นไร ใครจะว่าอะไรก็ไม่สน เพราะว่ายายชอบ ปู่สง่างามมาก ว่าเอ๊ะกินข้าวแต่ก็ขึ้นปกปู่ ยายก็อยากให้ FC คนไหนไม่ได้ไปดูไลฟ์สดเสือ ยายก็เลยอยากให้ FC เห็นปู่ ตอนที่เสือไลฟ์อยู่สวยมาก ยายก็เลยกดเอามาขึ้นปก เขาไลฟ์อยู่ก็จริงเดี๋ยวเขาก็เดินไปที่อื่น เดี๋ยวเขาก็เดินไปที่อื่นก็ไม่เห็นปู่ใช่ไหม ตอนนี้ยายกดเอาเขากำลังยืนอยู่ เขากำลังยืนบรรยายภาพปู่อยู่ ว่าปู่งดงามอย่างง้นอย่างนี้ ยายก็เลยอดไม่ได้ยายก็เลยกดเอามาขึ้นปก เขาโฆษณาด้วยว่าโทรศัพท์เขาซื้อมาแพง อย่างง้นอย่างนี้เขาบอกว่า ภาพคมชัดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ เขาบอกว่าครึ่งแสนก็บอกโอ้ ได้ก็ว่า เขาซื้อโทรศัพท์แพงภาพมันก็คมชัดมันก็สวย ถ้ายายมีรายได้เหมือนเขา ยายก็จะซื้อเหมือนเขา อันนี้ไม่มีรายได้ไม่รู้จะซื้อมาทำอะไร ขนาดแค่นี้ก็ยังไม่มีคนเข้ามาดูแล้ว ถ้าซื้อละโทรศัพท์เครื่องละ ครึ่ง แสนมาใช้ คนไม่ดูคลิปก็เหมือนเดิม ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้ามีคนดูให้ยาย ทุกเดือนเดือนละ 4-5 หมื่นเดือน 4-5 หมื่นได้ไม่เยอะก็ 4-5 หมื่นโอเคยายจะซื้อโทรศัพท์แพงๆให้ FC ตั้งแต่ยายทำ YouTube มา จนทุกวันนี้ ยายได้10,000ครั้งเดียวตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยได้เลย ได้ครั้งเดียว ตอนที่ถ่ายน้องมุกอ่ะ นอกนั้นก็ไม่ได้ได้เลย 5,000 3,000 4,000อยู่งั้นแหละ 4,000 3,000อยู่งั้นแหละ 3,000 4,000อยู่งั้นแหละ 5,000นี่โอ้ยน้อยมาก สมมติว่ายายมีคลิปปังคลิปหนึ่ง 20,000 วิว แต่มาดูเงินแล้ว 20,000 วิวของยายเนี่ยได้ประมาณ3 เหรียญ มันต่างกันกับของเสือพาไป ถ้า 20,000 เนี่ยเสือได้เกือบพัน เขาอย่างน้อยก็ต้อง10 เหรียญขึ้น มันคนละอย่างกัน ตั้งแต่ทำมาได้ครั้งเดียว FC เงินหมื่นอ่ะ เห็นครั้งเดียว หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย ตอนนั้นได้เพราะว่าถ่ายน้องมุก กับน้องเมย์พี่เน่ง เดือนนั้นนะ ยายก็เลยได้ แล้วก็ถ่ายน้องอะไรด้วย แต่มันก็ไม่ได้ พอไม่ได้ถ่ายน้องมุกปุ๊บมันก็ตกหวบ มาเลย 3,000 4,000 เหมือนเดิม เพราะว่ายายไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเนาะยายย้ายออกไง ไม่ต้องเอาเดือน 4-5 หมื่นหรอก 5,000 4,000งั้นมันถึงก่อนทุกเดือนทุกเดือน ยายก็พอใจแล้ว อันนี้อย่าง3 เดือนก็ยังบ่ได้อยู่ 3 เดือนผ่านไปก็ยังบ่เห็นเงินอยู่ ยายก็เลย ตอนถ่ายน้องมุกตอนนั้นน่ะ วิวยายกำลังขึ้นเลยนะ กับพี่เหน่งเมเดย์ เพราะว่าตอนนั้นยาย แม่นก เช่าขายน้ำพริกใช่ไหมก็เลยได้ถ่ายน้องมุกถ่ายพี่เหน่งน้องเมย์ เข้าบ้านขายน้ำพริกไง สวัสดีทุกคนค่ะไม่มีใครคอมเมนต์มาหายายแม้แต่คนเดียว ไม่ต้องดูอื่นไกลเลยนะ ขนาดยายไลฟ์ตั้ง12 นาทีคนเดียวยังไม่มีคอมเมนต์เลย แล้วยายจะแปลเงินมาจากไหน ยายเห็นช่องอื่นเขาไลฟ์แล้ว คอมเมนต์ไหลลึบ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  ถึงยายไม่ได้อ่านชื่อ FC ก็ ให้หัวใจให้อะไรยายมาก็ได้ กดเข้ามาให้ยายหน่อย อันนี้ลงไลฟ์คนเดียวก็ไม่มีก็มี คนเข้ามาดูนะแต่ว่าไม่มีกดไลค์ไม่มีอะไรไม่มีกดนิ้วโป้งให้ยายแม้แต่คนเดียวอ่ะ ถึงไม่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แต่มันก็กดนิ้วโป้งได้มันมีให้ที่กดอยู่ มันมีอยู่หน้าช่องอยู่แล้วคุณเห็นอยู่แล้วนิ้วโป้งชี้ขึ้นอย่างนี้กดได้ ถึงไม่เข้ามาคอมเมนต์ก็กดได้แต่อันนี้ไม่มีใครกดแม้แต่คนเดียว ยายลงไลฟ์แต่ละครั้งนะ หนึ่งไม่มีกดไลค์สองไม่มีคอมเมนต์ มันเหมือนไม่มีคนดูเข้าใจไหม มันเหมือนว่างเปล่าอ่ะ มันไม่มีคนกดไลค์ให้มันก็เลย เวลาลงไลฟ์ไปมันก็โล้นเป็นเลขศูนย์ตลอดเวลา ไม่มีใครทำอะไรให้ยายหนึ่งไม่มีคนเข้ามา คอมเมนต์สองไม่มีคนกดไลค์ลงไปก็มีแต่เลขศูนย์เวลายายลงไปก็มีแต่เลขศูนย์ ไม่มีเลขอื่นเลย คนเดียวก็ไม่กดให้ยาย ยายบอกอยู่ว่า ถึงคุณไม่มาคอมเมนต์แต่คุณก็กดไลค์ได้มันจะมีรูปสัญลักษณ์นิ้วโป้งชี้ขึ้นอย่างนี้คุณกดได้เลยคุณไม่ได้เสียอะไร ไม่ได้เสียอะไรแค่กดจิ้มไปเฉยๆยายก็จะขอบคุณมากๆเลย มันมีที่กดอยู่แล้ว คุณเห็นยายอยู่ตอนนี้มันก็จะมีที่ให้กดอยู่แล้ว ถ้าไม่เข้ามาคอมเมนต์อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย15 นาทีละ